ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 10 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาปรับแก้ไขร่าง ประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง การจ่ายเงินเพื่อจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาในภาคพิเศษ การพิจารณาการปรับแก้ไขร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง การยกเว้นเงินค่าบำรุงการศึกษาและค่าธรรมเนียมการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีมีความสามารถในการสร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาการปรับแก้ไขร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง แนวปฏิบัติในการแต่งกายของนักศึกษาที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ หรือวิถีทางเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิด การพิจารณาดำเนินการในการยกร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการคัดเลือกบุคลากรดีเด่น การพิจารณาเรื่องการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 การพิจารณาร่างประกาศคณะกรรมการบริหารงานบุคคล ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง หลักเกณฑ์และวิธีการในการปรับคุณวุฒิและเพิ่มคุณวุฒิของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมถึงการพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ปีการศึกษา 2565 จากข้อเสนอแนะของคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน